สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ไม่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่า เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเอาตู้ไอ้มังคุด ข้ามไปฝั่งลาวนะครับ นี่ชุดนี้น่าจะข้ามวันนี้ แต่ชุดนี้คือรอหางครับ หางเขายังไม่มาเพราะรถลาวลากไปที่บ่อเต็น ถ้า รถลาวลากสินค้ากลับมาเขาก็จะข้ามไปรับเหมือนเราแหละครับ ครับ บ๊ายบายข้ามครับ จอดรอหางกัน นี่นั่งรอหางนะครับ น่าจะมาหลายวันแล้ว
ตอนนี้เราคุยเรื่องนี้ออมก็เลยหันไปทางพี่เอ็ม
ถอนอะไร
อ้าวมันจะส่งไปให้น้องอิม
ถอนอะไรกัน
น้ำชา
โอ้ก็เห็นสีเหลืองๆก็คิดว่าเบียร์
น้ำชา ใครก็จะมากินแต่เช้าไปนั่นนะ
กินแต่เช้าแล้วมันดี รอหางนะครับเนี่ยน่าจะ นั่นละวันสองวัน
มาเร็วอยู่ว่าเอ็ม ต้องคอยดู
รถด่วนครับรถด่วน
มาวันนี้แน่นอน
น้ำเปล่าเนี่ยใส่
ตู้ส่วนมากจะสั่งให้รถร่วงวิ่งพัก
มากี่วันกันแล้วเนี่ย
โอ้โห
มาอ๋อ
ไปทางไหนก็ติดมาด่านปิด
มาค้างด่านปิดเออใช่มาค้างด่านปิดพอดี
วันนี้วันที่เท่าไหร่12 1 4 1 4 1 2 อย่างเดียว
เอาไม่ได้แล้วพี่ตอนเนี้ย
ชุดนี้ก็ข้ามไปเอาตู้เปล่ามานะครับ
ผมว่า งวดเลย อะไรออก
ไม่มีสินค้า น่าจะมีงานแล้วรถอยู่ฝั่งไทยน่าจะไม่พอก็
เขาก็บอกว่าถ้าเพื่อนคนไหนเจอเห็นเพื่อนเติมน้ำมันไม่ดีอ่ะใส่โลนะผมไม่ใส่เลยเขา
ไปรับตู้เปล่ามาเพื่อจะไปรับงานต่อ
ไป ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวแล้วตอนเนี้ยเพื่อนใครจะไว้ใจกันได้ล่ะแสนนึงอ่ะเงินแสนนึงอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่ทำหรอก
อ่า
200,000พี่ก็ไม่ทำหรอกนายพี่สงสารคนร่วมงาน เล็กก็เกลียดใครคนนั้นคุณทำ
ใช่ใช่ ไม่ยุ่งเลยพี่ทำไม่ได้
ก็เสียใจ
ครับ
ขายยังไม่กล้า
ไม่ทันแล้วไปสั่งซื้อมาแล้ว
เอา
สั่งซื้อขนมนี่แล้ว
กั้นเวลาก่อนก็ได้นะเตาส่วนพอกินได้
ไม่ค้าขนมมาขาย น่ากินทั้งนั้น
อ้าว จะอยู่ไกลจะกัดผมมันเนี่ยฮะ
ไหนไม่กินของหวานอ่ะไหน
มันจุดมันหนีมั้นี่ จะสู้
แต่โป้งก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยว รอชิปปิ้งเรียกช่วงบ่ายๆครับถึงจะเอารถไปชั่งน้ำหนักแล้วก็ทำเอกสารข้ามนะครับ ลานเสียบไฟเคฟก็ตั้งอยู่ที่ หน้าด่านเชียงของนะครับด่านตม.สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4ใครวิ่งตู้เย็นถ้ามาเชียงของก็นี่นะครับ ถ้าไม่ได้ข้ามจะเสียบไฟก็มาลานนี้ก็ได้ เสียโต้งใจดีบริการดีครับ ออฟฟิศอยู่นี่ ร้านค้าก็มีนะครับมีทุกอย่าง โอเคครับตอนนี้ก็ช่วงบ่ายละชิปปิ้งแจ้งบอกว่าให้เข้าไปลานตาชั่งเลย เพื่อไปชั่งน้ำหนักแล้วก็ดำเนินการเอกสาร ข้ามไปตัดหางอยู่ฝั่งลาวนะครับตอนนี้กำลังออกจากลานเสียบไฟ โอเคครับเดินไปเรื่อยๆ อาจจะข้ามหลายคันอยู่ คันที่จอดเสียบอยู่นี่คงจะไม่มีคิวข้ามวันนี้นะครับอาจจะข้ามวันพรุ่งนี้ก็ได้ เดินทางไปหน้าด่านนะครับ ชั่งน้ำหนักรถ ต้องไปกลับรถโน่นแหละครับไฟแดง ย้อนสอนไม่ได้ นี่ครับกลับรถตรงไฟแดงเนี่ย จะไปหน้าด่าน ด่านจะอยู่ข้างหลังเรานู่นนะครับด่านตม.กลับรถตรงนี้เลยนะครับ ว้า ลานเสียบไฟก็มีหลายลานอยู่ครับนี่ก็อีกลานหนึ่ง นี่ครับลานศุลกากรเชียงของตรงนี้เป็นตาชั่งนะครับ เสร็จตรงนี้แล้วปุ๊บก็ไปนู่นเลยด้านหน้าด่านเลยครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้รถเยอะหรือเปล่าวันนี้รถเยอะหรือเปล่าโอ้ในลานมีไม่เท่าไหร่นะครับ จริงหรือเปล่าหรือว่าไปค้างอยู่ลาวกันหมด หรือว่าเรามาทีหลังเขา นี่ครับลาน ช่างเสร็จแล้วก็มาจอดรอเอกสารอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตาช่างก็อยู่นั่นเลยนะครับตาช่าง อยู่นั่น โอเคครับ ต้องวอแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่ารถเราทะเบียนอะไร เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าไปได้เงี้ยแล้วก็เอารถออก ไปครับไปดูน้ำหนักรวมมังคุดเรา ว่ามันจะหนักเท่าไหร่ ปึ๊บ 5 ตันกว่า 703602พะเยาครับ
ออกได้ครับ
เดี๋ยวไปเช็คอุณหภูมิหน้าตู้ก่อนครับ ทางบริษัทให้เปลี่ยนหน้าตู้ ไปครับ เดี๋ยวไปนั่งรอชิปปิ้งมาก่อน เดี๋ยวชิปปิ้งเอาเอกสารมาเราก็ไปที่ด่านตม.เพื่อจะข้ามสะพานนะครับ รอชิปปิ้งก่อน โอเคครับ ตอนนี้ได้เอกสารมาละ ไปครับ เดินทางไปที่หน้าด่านตม.ไปครับ ไปเดินทางครับ เดินทาง ไปกันขบวนแล้วครับ ไปกันเป็นขบวนแล้วนะ ชักแถวยาวเลยครับ นี่ก็ลานจอดใหม่ครับแต่ รถค้างอยู่หน้าด่านหลายวันนะครับ เพราะว่าได้ยินว่า 2-3 วันก่อนด่านที่เมืองบ่อเต็นเขาปิดด่านกัน ไปครับแต้มพาสปอร์ตกัน แต้มพาสปอร์ตแล้วถึงจะเดินทางได้ โอเคครับแต้มพาสปอร์ตเสร็จละเดินทางข้ามไปฝั่งลาวได้เลยครับ จ่ายค่าสะพานครับจ่ายค่าสะพาน เป็นด่านสุดท้ายของฝั่งไทยนะครับค่าสะพาน ค่าสะพานครับ ฝนมาแล้วครับ ตัดหางเปียกอีกละ แม่มาพอดีเลย ตอนนี้อยู่บนสะพานนะครับ จะข้ามแม่น้ำโขงละ น้ำโขงน้ำเยอะมาก มาแล้วครับฝน โอ้เปียกอีกละ ถึงสปป.ลาวแล้วครับ ต่อคิวยาวหรือเปล่าเนาะวันนี้ เอกสารพาสปอร์ตเราก็ต้องทิ้งไว้นี่นะครับเดี๋ยวให้ชิปปิ้งลาวเขาไปจัดการเองทางนี้ง่ายง่าย นี่ชิปปิ้งลาวก็จะอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวเราเอกสารไปยื่นให้เขา นี่ก็ที่ยกตู้นะครับ ยกตู้ใช้อย่างนี้เลย ยกตู้อย่างนี้เลย นี่รถลาวครับรถลาวมารอยกตู้ โอ้โห ยาวเหยียดเหมือนเดิมครับ โน่นเลย กิโลกว่าครับ โอ้โห บรรยากาศลานยกตู้ครับ นี่ลงไปไม่ได้ โอ้ย ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับใกล้ละใกล้ละ เหลืออีกประมาณอยู่ข้างหน้าเราก็ประมาณ 7-8 คันครับ เดี๋ยวก็หลุดละ แล้วอีกไม่กี่คันก็ถึงตาเราครับ นั่นครับด่านไม้กั้นด่านสุดท้าย หลุดด่านนี้แล้วก็ไปตัดหางให้รถลาวเลยลานข้างบนนะครับ โอ้ยเป็นชั่วโมงเลย โอเคครับหลุดด่านไม้กั้นละ นะครับ ไปลานตัดหางกัน ฝั่งนี้วิ่งขวานะครับประเทศลาว วิ่งขวาครับ โรงแรมครับโรงแรม บ่อแก้ว ถ้าไม่มีโควิดคนก็คงจะเยอะอยู่นะครับ ถึงลานตัดหางแล้วนะครับ คันไหนมันจะมาเอาหางเราคันไหน นี่มา คันไหนก็มา ไหนเนาะคันไหนเนาะ บรรยากาศครับ บรรยากาศตัดหางแลกหางแลกเปลี่ยนหางกัน เจอตัวแล้วครับคันนี้มาเอาหางของเรา เจอแล้วครับ เจอตัวแล้วครับ นี่จะลากหางเราไปนะครับรถคันนี้ นี่หางของเราครับนี่รถคันนี้จะเสียบไป โอเคครับดูบรรยากาศรอบๆจบงานแล้วล่ะตัดหางเป็นอันที่เรียบร้อย อันนี้ตัดหางไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาหัวกลับบ้านนะครับ นี่ บรรยากาศในลานตัดหาง ลานดินครับลานดิน นี่เสียบเสร็จแล้วก็ไปที่เมืองบทเต็นเลย โอเคครับงั้นคลิปนี้จบงานละคลิปนี้งั้นแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าโอเคครับ